สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนกันยายน 2566 นะครับซึ่งก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะครับแฟนๆรายการที่ได้ติดตามช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับและก็ช่องทางอื่นๆทั้งช่องทาง TikTok นะครับเนื่องจากมีคลิปที่ทะลุล้านวิวหลายคลิปทีเดียวนะครับโดยเฉพาะช่องทาง TikTok เนี่ยนะครับต้องขอบคุณไว้ด้วยใครที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามที่ช่อง YouTube TikTok และเพจ Facebook นะครับอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในเดือนกันยายนนี้เนี่ยนะครับจะมีเหตุการณ์สำคัญที่จะส่งผลถึงทุกลัคนาและจะส่งผลเป็นการเริ่มต้นไป4เดือนเลยนะครับเรียกว่าตำแหน่งดวงดาวในเดือนนี้เนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับและส่งผลเป็นการเริ่มต้นนะตั้งแต่กันยาตุลาพฤศจิกาธันวานะครับแล้วก็จะส่งผลให้แต่ละลัคนาเนี่ยรู้สึกได้ทันทีถึงการเปลี่ยนแปลงเลยโดยเหตุการณ์แรกเนี่ยก็คือดาวพระศุกร์เปลี่ยนแปลงในเดือนกันยายนนี้นะครับเรียกว่าจะส่งผลให้แต่ละลัคนาเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบรู้สึกได้เลยโดยดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับจะย้ายราศีจากเดิมที่อยู่ที่ราศีสิงห์ย้ายเข้าสู่กรกฎเนี่ยโดยย้ายตั้งแต่ 27 สิงหาคมคือปลายเดือนสิงหาแต่จะส่งผลเนี่ยนะครับส่งผลแบบเป็นรูปธรรมเลยในเดือนกันยายนนี้ซึ่งได้ตำแหน่งพิเศษทางโหราศาสตร์นะครับเรียกว่าเป็นราชาโชคเลยทีเดียวซึ่งดาวพระศุกร์นี้เนี่ยก็เป็นดาวประจำตัวนะครับของชาวลัคนาพฤษภ ตุลนะและเป็นเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนากันและเมษฉะนั้น4ลัคนานี้เนี่ยนะครับในเดือนกันยายนก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเงินนะโดยเฉพาะเลยการเงินจะดีขึ้นแบบรู้สึกได้เลยนะครับ เหตุการณ์ที่2นะครับ ดาวพฤหัสมีการเปลี่ยนแปลงในเดือนกันยายนนี้นะครับก็คือดาวพฤหัสเนี่ยมีการถอยหลังตั้งแต่29สิงหาก็คือปลายเดือนสิงหาคมนะแต่จะส่งผลเป็นรูปธรรมก็คือในเดือนกันยายนนี้โดยดาวพฤหัสเนี่ยเมื่อเดินถอยหลังเนี่ยนะครับในทางโหราศาสตร์เนี่ยจะบอกว่าดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวประธานสุภเคราะห์ ความสุขความบริบูรณ์ทั้งมวลนะเริ่มเดินถอยหลังนะครับและการเดินถอยหลังเนี่ยจะถอยหลังยาวไปเลยนะ ถึงวันที่9มกราคม2567เลยถึงจะเริ่มเดินหน้าฉะนั้น4เดือนก็คือกันยาตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยก็จะเกิดส่งผลนะครับให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนนะใน4ลัคนานี้ก็คือดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวประจำตัวของชาวธนู และก็ชาวลัคนามีนนะครับและก็เป็นเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาพิจิกและกุมฉะนั้น4ลัคนานี้ จะเกิดเส้นทางชีวิตใหม่ นะฉะนั้นใครที่กำลังรอคอยกำลังอึดอัดอะไรก็แล้วแต่4เดือนนี้4ลัคนานี้ ผลของดาวพฤหัสจะส่งผลให้เกิดเส้นทางชีวิตใหม่นะครับ เหตุการณ์ที่3นะครับดาวอังคารเกิดการเปลี่ยนแปลงในเดือนกันยายนนี้เนี่ยนะครับเรียกว่า ตำแหน่งของดาวอังคารเนี่ยในทางโหราศาสตร์นะครับ ได้เป็นตำแหน่งที่เรียกว่ามหาจักรมหาจักรเนี่ยชื่อก็บอกอยู่แล้วมหาด้วยนะมหาแปลว่าโอ้ยิ่งใหญ่เลยนะครับฉะนั้นในเดือนกันยายนนี้เนี่ยดาวอังคารเนี่ยนะครับจะส่งผล ให้กับ4ลัคนาเช่นกันก็คือดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาเมษชาวลัคนาพิจิกและเป็นเจ้าเรือนการเงินนะครับของชาวลัคนาตุลและชาวลัคนามีนฉะนั้น4ลัคนานี้ การเงินก็จะดีขึ้นแน่นอนเพราะดาวเจ้าเรือนเนี่ยเป็นมหาจักรนะครับมีบทกลอนทางโหราศาสตร์เนี่ยบอกเอาไว้เลยว่า มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง ช่างผาดโผนหนักหนาหน้ายำเกรง ยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจนะฉะนั้นความหมายที่บทกลอนบอกเอาไว้เนี่ย ความยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นได้แน่นอน แต่จะต้องบากบั่นต้องต่อสู้ต้องอดทนต้องขยันมุมานะนะฉะนั้นเมษพิจิกตุลมีนการเงินจะดีขึ้นก่อนจะดีต้องลุยเต็มที่แล้วดีแน่นอนต้องอดทนเอาไว้นะครับ เหตุการณ์ที่4นะครับดาวอาทิตย์มีการเปลี่ยนแปลงในเดือนกันยายนนี้นะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยก็ถือว่าเป็นต้นกำเนิดของชีวิตนะเป็นต้นกำเนิดของสรรพสิ่งเลยมีแสงสว่างขึ้นมาในตอนเช้าก็เกิดกิจกรรมต่างๆเกิดขึ้นและดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับจะมีการย้ายราศีในเดือนกันยาวันที่18กันยายนแต่การจังหวะที่ดาวอาทิตย์ย้ายเนี่ยครับจะย้ายเข้าไปร่วมกับดาวอังคาร นะซึ่งเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วดาวอังคารเป็นมหาจักรดาวอาทิตย์ย้ายเข้าไปร่วมกันนะอันเนี้ยจะส่งผลเกิดการกระตุ้นนะให้บางคนเนี่ยนะเกิดความฮึกเหิมเลยชนิดบ้าพลังมุทะลุดุดดันลิงโลดโดดเด่นมีความแบบว่าคือพร้อมลุยทุกรูปแบบนะเปรียบเทียบก็คือเรียกว่าอาจจะมีสปอตไลท์มาส่องสว่างเลยทำให้เกิดพลังขับเคลื่อนนะเกิดพลังขับเคลื่อนอย่างบ้าบิ่นเลยอย่างเงี้ยนะครับฉะนั้นดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาสิงห์นะครับและเป็นเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนากรกฎนะส่วนที่ไปกระทบต่อก็คือดาวอังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือนของชาวลัคนาพิจิกและเมษนะครับฉะนั้น4ลัคนานี้กรกฎสิงห์พิจิกเมษเนี่ย จะเกิดพลังขึ้นมาใหม่นะอะไรที่ทำอยู่ก็จะรู้สึกฮึกเหิมรู้สึกสำเร็จรู้สึกขับเคลื่อนไปข้างหน้าบางทีเนี่ยจะต้องรอบคอบนะต้องรอบคอบต้องตรวจสอบให้รอบด้านก่อนจะทำอะไรไม่งั้นมันจะมุทะลุดุดดันแล้วอาจจะเกิดเป็นความเสียหายได้อันนี้ต้องระวังนะครับฉะนั้น4ลัคนาในแต่ละหมวดหัวข้อที่อาจารย์ได้พูดไปนะถ้าใครไม่มีลัคนาตัวเองอยู่ในสิ่งที่อาจารย์พูดก็ไม่ต้องน้อยใจนะไม่ต้องเสียใจว่าโอ้โห เราไม่มีซะแล้วเราเหนื่อยเหลือเกินเราต้องการกำลังใจเหลือเกินยังไม่มีเดี๋ยวไปฟังในรายละเอียดกันต่อนะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยใครที่รู้สึกว่าเราก็ต้องการกำลังใจทุกข์ใจเหนื่อยใจอาจารย์ก็แนะนำสวดมนต์นั่งสมาธินะปฏิบัติสมาธิกรรมฐานภาวนาอาศัยแรงครูกำลังครูนะครับประสิทธิความมงคลให้กับตัวเราซึ่งในปี 2566 นี้นะครับอาจารย์จะมีการจัดพิธีไหว้ครูประจำปี ไหว้ครูบรมครูหลวงปู่โลกอุดรเนี่ยครับที่สถาบันพลังพุทธานุภาพสำนักพุทธาจารย์บรมครูหลวงปู่โลกอุดรเนี่ยนะครับก็จะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในวันที่ 13 ตุลาคม 2566 นี้นะครับใครที่อยากจะเดินทางมาร่วมงานนะครับก็อยากให้ติดต่อลงทะเบียนกันเข้ามาก่อนแจ้งจำนวนนิดนึงนะครับอาจารย์จะได้เตรียมโรงทานเตรียมอาหารเตรียมแม้กระทั่งของแจกปีนี้นะครับปี 2566 อาจารย์จะแจก พระผงบรมครูนะซึ่งตอนนี้อาจารย์จัดสร้างขึ้นมาเพื่อจะแจกในวันไหว้ครูโดยเฉพาะนะโดยพระผงนี้ด้านหน้าจะเป็นรูปบรมครูหลวงปู่โลกอุดรนะครับด้านหลังก็จะเป็นรูปบรมครูฤาษีพรหมนารอดซึ่งท่านทั้งสองก็เป็นบรมครูของอาจารย์เองแล้วอาจารย์ก็ได้เขียนยันปัทมังลงไปแล้วก็เขียนยันอะไรอีกหลายอย่างนะครับเพื่อประสิทธิให้เกิดความมงคลแก่คนที่ได้รับนะอันนี้จะแจกเท่านั้นนะจะแจกเป็นรุ่นพิเศษที่จะแจกวันไหว้ครูใครที่เดินทางมาร่วมพิธีไหว้ครูนะครับก็จะได้รับไปฟรีๆเลยนะครับแล้วก็จะมีพิธีครอบครูนะบูชาครูครอบครูนะมีครูโหนครูช่าง ครูยันครูมนคาถานะศิษย์ท่านไหนที่ต้องการครอบครูประจำปีให้เป็นมงคลก็ต้องลงทะเบียนกันก่อนด้วยอาจารย์จะได้จัดคิวเรียงลำดับอะไรต่างๆเพื่อให้ไม่ช้านะครับใครที่สนใจจะมาร่วมงานไหว้ครูประจำปี 2566 นี้นะครับติดต่อกันเข้ามาด่วนนะครับที่ Line @OpenDown นะครับบอกจำนวนคนที่จะมาด้วยการมาก็ไม่ต้องเตรียมอะไรกันมาก็ใส่ชุดขาวกันมาส่วนใครจะเตรียมดอกไม้ดอกบัวดอกมะลิมาไหว้ครูก็ตามสะดวกจะมีการสงน้ำบรมครูหลวงปู่โลกอุดรนะมีพิธีครอบครูบูชาครูกันนะใครสนใจก็ติดต่อกันมาได้นะครับดวงแต่ละลัคนาจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันครับ ลัคนากันกันยายน 2566 นะครับ ชาวลัคนากันเนี่ยดาวประจำตัวก็คือดาวพระพุธนะครับตอนนี้ดาวพระพุธโคจรอยู่ในเรือนวินาศนะครับได้ตำแหน่งทางโหราศาสตร์เป็นมหาจักรและเป็นราชาโชคด้วยนะครับ และในช่วงปลายเดือนนะครับก็จะย้ายเข้ามากุมลัคนานะครับเป็นเกษตราธิบดีและเป็นมหาอุดด้วย การเดินของดวงดาวเนี่ยนะครับจะส่งผลให้เกิดความสำเร็จสมปรารถนาในดวงชะตาของชาวลัคนากันโดดเด่นนะครับในเดือนนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงชีวิตไปสู่ความสำเร็จนะครับ การเงินนะครับเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวพระศุกร์นะครับตอนนี้ดาวพระศุกร์เนี่ยโคจรอยู่ที่ภพลาภะลาภะก็หมายถึงโอกาสหมายถึงโชคลาภนะครับและยังได้ตำแหน่งทางโหราศาสตร์เป็นถึงราชาโชคอีกด้วยฉะนั้นดาวการเงินตัวนี้เนี่ยนะครับพอโคจรดีแบบนี้ก็จะส่งผลให้การเงินของชาวลัคนากันนะในเดือนกันยายนนี้ดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตาเลยมีโอกาสได้โชคลาภก้อนใหญ่มีโอกาสได้รับเงินที่รอคอยมีโอกาสเสี่ยงโชคแล้วประสบความสำเร็จสมปรารถนานะครับ การเงินมีเงินให้จับจ่ายใช้สอยมากขึ้นมีความสบายอกสบายใจสิ่งใดที่ได้เตรียมการไว้แล้วสิ่งใดที่ได้เริ่มต้นไว้แล้วก็จะแปลเปลี่ยนมาเป็นเม็ดเงินให้ได้ชื่นใจกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนใครที่อยากจะเสี่ยงโชคชอบเสี่ยงโชคนะครับก็มีโอกาสเสี่ยงโชคสำเร็จสมปรารถนานะครับบางคนมีโอกาสได้รับมรดกบางคนได้ทรัพย์สินหมุนเวียนนะได้เงินใช้กันตลอดทั้งเดือนนะครับมีความสบายอกสบายใจกันเลยทีเดียวนะครับ ตำราธรรมวิจยะนะครับอาจารย์ได้เขียนขึ้นนะเพื่อใช้สำหรับการฝึกปฏิบัติสมาธิสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานนะครับสามารถฝึกได้ด้วยตนเองที่บ้านนะครับใครที่สนใจอยากฝึกปฏิบัตินะเรียนกรรมฐานแก้กรรมด้วยตนเองตรงนี้สามารถเรียนได้ตั้งแต่ขั้นพื้นฐานถึงขั้นสูงนะแล้วใครสนใจนี้นะครับสามารถสั่งจองได้นะครับใครที่อยากจะเรียนรู้ด้วยตนเองไม่สะดวกเดินทางอาจารย์ก็แนะนำให้สั่งตำรานี้ไปเรียนรู้ได้ที่บ้านด้วยตัวเองนะครับโดยผู้ที่สนใจสั่งตำรานี้นะครับจะได้รับเหรียญบรมครูซึ่งอาจารย์ได้จัดสร้างขึ้นนะครับโดยเหรียญนี้ด้านหน้าจะเป็นบรมครูหลวงปู่โลกอุดรด้านหลังจะเป็นบรมครูปู่ฤาษีพรหมนารอดนะครับจะมอบให้สำหรับคนที่สั่งตำรานี้ไปเรียนด้วยตัวเองด้วยนะครับ เรื่องการงานนะครับเจ้าเรือนการงานก็คือดาวพระพุธนะครับดาวพระพุธเดินดีมีกำลังตลอดทั้งเดือนและตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นไปเนี่ยนะครับดาวเจ้าเรือนการงานจะเดินดีมีกำลังมากเลยเป็นมหาจักรเป็นราชาโชคเป็นมหาอุดเป็นเกษตราธิบดีคือโดดเด่นมากนะตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นไปนี้การงานของชาวลัคนากัน สิ่งใดที่ตั้งใจไว้สิ่งใดที่ได้เริ่มต้นแล้วก็จะสำเร็จสมปรารถนาเกิดความสมบูรณ์เกิดความสุขความเจริญนะครับแล้วก็ อิทธิพลของดาวพฤหัสที่จะพักองศาด้วยนะครับใครที่ดีลงานต่างประเทศใครที่ดีลงานอะไรต่างๆก็จะมีโอกาสนะครับสำเร็จสมปรารถนามากขึ้นใครที่ทำงานในต่างถิ่นต่างที่ใครที่ต้องเดินทางนะครับพวกนี้ก็จะส่งผลดีทั้งสิ้นเลยนะครับโดยเฉพาะแผนงานเก่าๆสิ่งเก่าๆที่เราวางแผนไว้อะไรที่เริ่มต้นแล้วแล้วพักไว้ยังทำไม่เสร็จจะกลับมาหมดเลยจะกลับมาเป็นความสำเร็จสมปรารถนานะครับให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองนะคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะครับก็จะได้รับการสนับสนุนนะครับจากหุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจากัลยาณมิตรรอบตัวนะครับมาช่วยเกื้อกูลใครที่เป็นพนักงานประจำนะครับก็ให้เน้นการสื่อสารการเจรจานะครับจะมีโอกาสสำเร็จสมปรารถนาในเรื่องของการงานนะครับสิ่งใดที่วางแผนไว้แล้วนะมันก็จะสำเร็จเป็นไปตามแผนให้สบายใจกันเลยทีเดียวนะครับ ความรักนะครับคนที่มีคู่เนี่ยรักก็จะหวานชื่นขึ้นจะรู้สึกได้จากเดิมที่จืดๆไปบ้างงอนกันบ้างพอเดือนกันยายนนี้โอ้โหเอาอกเอาใจพูดจาดีอ่อนหวานต่อกันดีขึ้นเยอะเลยนะครับส่วนคนไม่มีคู่นะครับมีโอกาสพบเจอรักจากโลกออนไลน์รักจากแดนไกลหรือคนต่างถิ่นต่างที่อย่างเงี้ยนะครับเข้ามาพูดคุยกันหรือแฟนเก่าเข้ามาพูดคุยกันให้ชื่นอกชื่นใจกันเลยทีเดียวนะครับ
ไม้ครูเครื่องรางโบราณที่พุทธคุณเข้มขลังของทนสิทธิ์ติดตัวครูมาแต่โบราณ ไม้ครูพญางิ้วดำ พุทธคมเข้มขลังนานับประการ อาราธนาติดตัวจะเป็นเมตตามหานิยม มีอำนาจวาสนาบารมี ปราบศัตรูภัยรีป้องกันอำนาจอาถรรพ์และคุณไสยต่างๆ มีบูชาไว้ที่บ้านเรือนก็ป้องกันภัยพิบัติอันมาจากดินน้ำลมไฟ ป้องกันเหตุร้ายนานาประการ ป้องกันภัยร้ายด้วยเหตุแห่งแรงครู กำลังครูในสายวิชา ไม้ครูพญางิ้วดำกำหนดโฉลกไม้ให้ต้องคุณลักษณะพิเศษ จานอักขระยันมนตรา ปลุกเสกด้วยแรงครูกำลังครูตามหลักวิชาโบราณ ในมหาฤกษ์มงคลเพชรฤกษ์ ประสิทธิกำลังมหาครุเทพเทวา ในเกณฑ์จันคุรุสุริยา เสริมดวงชะตาบุญวาสนาหนุนนำ จัดสร้างจำนวนจำกัดเพียง 66 องค์เท่านั้น ไม้ครูจะมีคุณตามที่โบราณได้ว่าไว้คือ ต้นชี้ตาย ปลายชี้เป็น ตั้งจิตอธิษฐานขอแรงครูกำลังครูประสิทธิ สมปรารถนา มีโชคลาภโภคทรัพย์ดีนักแล สนใจติดต่อจองด่วนจำนวนจำกัดได้ที่ Line @opendao หรือที่เบอร์ 086-336-6390
สุขภาพนะครับ ระวังปัญหาปวดเมื่อยนะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อกระดูกเส้นเอ็นและข้ออะไรต่างๆปัญหาเกี่ยวกับรากฟันปัญหาเกี่ยวกับฟันผุนะให้ระวังกันเอาไว้นะครับ ปรับดวงเสริมชะตานะครับชาวลัคนากันเนี่ยให้จุดเทียนมงคลถวายประทีปโคมไฟนะครับเติมน้ำมันตะเกียงและก็ฝึกอุทิศบุญแบบ358นะครับใครไม่เข้าใจว่าเป็นอย่างไรไปดูในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะนะครับกดที่ playlist กดที่ธรรมะธรรมนิมิตแล้วเข้าไปดู EP ที่8นะครับอาจารย์ได้อธิบายเอาไว้อย่างละเอียดเลยฝึกทำกันนะครับ เลขมงคลนะครับเตรียมไว้ให้เป็นความมงคลตลอดทั้งเดือนเลยใครจะไปสอบแข่งขันใครจะไปสัมภาษณ์งานเลือกวันตามตัวเลขที่อาจารย์แนะนำหรือใครจะนำไปเสี่ยงโชคก็ได้ก็ให้ไปดูในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะเนี่ยนะครับทำรายการโชคลาภไว้ให้แล้วกดที่ playlist แล้วก็ไปดูเลือกรายการเกี่ยวกับโชคลาภนะครับก็คือวิเคราะห์ดวงดาววงล้อเสี่ยงทายโชคใหญ่เงินทับตัวไปดูแล้วก็นำตัวเลขตรงนี้ไป mix and match ไปเสี่ยงโชคกันได้นะครับ เลขมงคลนะครับ3 4 6 9 5 ปี 256 ดาวหลัก 4 ดวงที่เป็นภาพรวมของชีวิตทุกลัคนาจะมีการย้ายราศีใหญ่ในทางโหราศาสตร์ทั้งดาวมฤตยูดาวราหูดาวเสาร์ดาวพฤหัสพร้อมเกิดเกณฑ์คาดที่อันตรายดวงคุณจะเป็นอย่างไรตรวจวิเคราะห์โฉลกมงคลเสริมดวงชะตาแก้ไขสิ่งที่ติดขัดขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวรเพื่อให้ชีวิตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ตรวจสุขภาพดวงประจำปีแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม สนใจติดต่อ Line @OpenDown หรือโทรมาที่ 086-336-6390